คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิงบารมีพารวย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย พร้อมเตรียมรับความรวยในงวดนี้กันหรือยังคะ ใกล้จะถึงวันแล้วนะ แอดมินก็ขออวยพรให้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย และ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้ ให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันนะคะ คลิปนี้มีสำนักแม่นๆ แอดฟินิกสายในบอกมา เลขฝันเป็นจริง และอาจารย์นีโมบารมีท้าวเวสสุวรรณ แต่ก่อนที่จะไปดูเลขเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับอาจารย์นีโมบารมีท้าวเวสสุวรรณ มีผลงานสุดปังเข้าติดต่อกันมา 3 งวดรวด 1 พฤศจิกายนให้ 15 เลขก็ออก 51 เข้าบนฟ้าเป็นตัวกลับ 16 พฤศจิกายน 09 ก็เข้าบนฟ้าเป็นตัวกลับเหมือนกัน ล่าสุด 1 ธันวาคม 19 ก็มาล่างเป็นตัวกลับนะ งวดนี้ 16 ธันวาคม อาจารย์นีโมให้ตัดเล่น มีเลข 4 เลข 3 เลข 2 กับเลข 5 วิ่งรูดให้ 2 กับ 5 เลข 3 ตัวมี 325 724 925 กับ 254 2 ตัวมี 25 23 53 24 กับ 54 25 ก็ตรงกันกับแอดแม่ต้น และอาจารย์อ่อมฐานพัฒน์มาดูกันว่าเลขของอาจารย์นีโมจะมาติดต่อกันเป็นงวดที่ 4 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อด้วยเลขสายในบอกมาของแอดฟินิกงวดที่แล้วก็สะดุดไปนะ แต่งวดก่อนหน้านั้น 16 พฤศจิกายนก็เข้าเลขล่าง 14 แบบตรงๆเลย มาลุ้นกันต่อในงวดนี้ 16 ธันวาคม เลขสายในบอกมาว่าเลข 5 มา 100% 2 ตัวมี 85 95 กับ 75 ให้เน้นหนักๆ 85 กับ 58 ขอโชคดีจงเป็นของพวกท่าน ซึ่งเลข 75 85 กับ 95 ก็ตรงกันกับแอดวิษณุ พี่นวลพาปลดหนี้ มาลุ้นกันว่าเลขของสายในบอกมา งวดนี้จะมาตามที่บอกไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันด้วยข้อมูลของเลขฝันเป็นจริง ผลงานล่าสุด 3 งวด 1 พฤศจิกายน ให้เลขล่าง 15 15 ก็ขึ้นบนฟ้าเป็นตัวกลับ 16 พฤศจิกายน ให้เลขล่าง 14 14 ก็มาล่างเป๊ะๆ 1 ธันวาคม งวดที่ผ่านมาให้เลขบน 19 19 ก็ไหลลงล่างออกเป็นตัวกลับนะ งวดนี้ฝันเป็นจริงก็ให้มาแล้ว 16 ธันวาคม มี 2 ใบนะคะ ปกติเขาก็ให้มา 2 ใบอยู่แล้วนะ เป็นชุดรางวัลที่ 1 และเลขท้าย 2 ตัวล่าง สำหรับเลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ให้มาเม็ดเดียว 504 2 ตัวบนฟ้ามี 04 05 กับ 45 เลขท้าย 2 ตัวล่างให้ 57 58 กับ 59 เลขน่าจะมา 58 กับ 59 ซึ่งเลข 57 58 กับ 59 ก็ตรงกันกับแอดวิษณุ พี่นวลพาปลดหนี้ และสายในบอกมา มาดูกันว่างวดนี้เลขฝันเป็นจริง จะเป็นจริงในงวดที่ 4 ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ ทั้งหมดนี้ก็นำมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ